อันนี้คือที่เติ้ลทัก คือเรื่องของพี่หนึ่งแต่มาขึ้นเรื่องของหนู ฮือคู่อะไร คู่อะไร คู่อะไรพูดอะไร ตีนะ คู่อะไรของหนูหนูซื้อเอง หนูซื้อเอง ตีนะ หนูซื้อเอง เอ้ย ซื้อเองซื้อเอง แต่ก็คือโรเล็ก ใช่แต่หนูก็ใส่โรเล็กเหมือนกัน แน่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 ยิงนะ ยิงนะ โหง เออ ฮึ อะไรกันเนี่ย ไปเรื่อยไปเท่ง คุณพี่ชอบพูดว่าอะไรไปเรื่อยไปเปื่อย คุณคะ การบ้านสอบด็อกเตอร์ค่ะ จะมาเฉลยอะไร ไม่แต่ใส่ แต่มันก็คือโรเล็กไง แต่เขาบอกว่ามันต้องใส่ แต่เขาบอกว่ามันต้องใส่ ตลอดไหมถ้ามันไม่ใส่ตลอดคือ มันจะไม่เดินใช่ไหม ใช่ไหม แน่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  อุ้ยค้างสองชั้นเลยไม่เอาละ มันต้องใส่ตลอดถ้าไม่ใส่ตลอดคือมัน ฉันถามว่ามันต้องใส่ตลอดใช่ไหม พิมพ์อะไรกัน อะดูอะดูอะดู อะดู ไปเอาเป็นพิมพ์ออกไป ไม่เหมือนกัน ของฉันมันเป็นช็อกโกแลตจ้ะ ของฉันมันเป็นช็อกโกแลต อ๋อ พิมพ์ขึ้นมา save นุ่น <laughs> พิมพ์ขึ้นมา save นุ่นดีๆที แน่ ฉันขำฉันติดตลก ฉันติดตลก ฉันมีเส้นตลกเยอะ ไม่ save ดี อืม อืมอืมอืม อืม